สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้มาอีกแล้ว มาพ้อพ่อใหญ่ตุ้ยลุยอีสานเหมือนเดิมพี่น้อง
มาพร้อมหยัง
มื้อนี้มาพร้อมกับอาหารทะเลพี่น้อง อาหารทะเลก็มีหลายอย่าง สองสามอย่างพุ้นเด้พี่น้อง แซ่บๆ มื้อนี้บ่ได้กินข้าว
กับหอยแมลงภู่
พี่น้อง ขาดอาหารทะเลเนาะ เป็นปลาหมึก
เห็ดเข็มทอง
แล้วก็มีเห็ดเข็มทองพันไอ้
เบคอน
เบคอนเนาะพี่น้องเนาะ มีหอย หอยแมลงภู่ประมาณนี้ มาพี่น้องแซ่บๆ เราก็ผักหลายๆ อย่าง น้ำจิ้มยั่วๆ แซ่บๆ นำกันพี่น้องมา มื้อนี้
น้ำจิ้ม
เอา
ซีฟู้ด
เริ่มต้น
มีหยัง
เห็ดก่อนบ่ฮะ
จุ่มเลย
ปาดโธ่ แม่นบ่ล่ะฮะ
อุ้ย
โอ้ ตาย
จุ่มลงไป ปูดลงไปเลยไหม
ลืมนั่น
นี่จังซี่ จังซี่
อื้อหือ
บ่ได้เอากระดาษมาอีกแล้ว อยู่หลังสวนหลังบ้านพี่น้อง ลืมกระดาษ
วาซาบิ
ตู้เย็น เอาหรือเปล่า
เอาเนี่ย
เอามาก่อนนะ อยู่ในตู้เย็น อยู่ฝาประตู ใส่ตากล้องพี่น้อง ใส่ตากล้องไปเอาวาซาบิให้
<laughs> ลืมวาซาบิ อ่ะ พี่น้อง เห็ดเข็มทองยั่วๆ อื้อหือ
โอ้ย น้ำจิ้มจี๊ดจ๊าด แซ่บปะ ฝีมือแซ่บปะ น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ย่างดอกพี่น้อง นึ่งเอา มันจั่งค่อยบ่ไหม้เนาะ ผสม น้ำจิ้มแซ่บเลย
ที่ขาดบ่ได้พี่น้อง เนื้อนี้กรอบๆ ปลาหมึก ข้างปลาหมึก หม่องที่ว่าเป็นกระดูกว่าไม่พี่น้อง ยำกรุบๆ เนาะ
หอย เอาแต่หัว
นี่พี่น้อง มันจั่งสิโอเค จวดสมองจักบาดกันนะ ด้วยวาซาบิ
อันนี้เมนู <laughs> เด็กน้อย
เมนูเด็กน้อย
เด็กน้อย กินเล่น เด็กน้อยเฮ็ดก็เลยเอามากินก่อนเขานี่นะ บ่ได้เอาช้อนมาตักให้กินว่ะ เอาหอยเส้นนี้ส่วน
มันเคี้ยวมันกรอบดีครับ หลังจากปลาหมึกแล้วหอย ลองเบิ่งดู
เอาใส่หัวใส่เนี่ย ส่วนน้ำจิ้มใส่
บ่ทันได้ครบ
นี่จ้ะ
น่ะ
แล้วก็เอา
หูจืดเลยมันวะ
ตักน้ำจิ้มใส่ เอามานี่
มา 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 พี่น้องมา แซ่บๆ นำกันมื้อนี้
บาด เผ็ดก็น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มคือแซ่บเลย เป๊ะเออ
สูตรเด็ดคืออาลมปากเนาะ เอาใส่ผักดีกว่า
สูตรเด็ด
ไป นี่ มันสิ มันสิ
ยอด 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 ยอด
เสียงอึ่งฮ้อง
แบบนี้ให้พี่น้อง เอา <laughs> ตัวอีก โอ้ย หลุดซ้ำ
เผ็ด กินเล่นก็แซ่บคือกันนะ กับแกล้ม บ่ได้ เมนูกับแกล้ม
อากาศร้อนพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย เอาหม่องมีกระดูกอ่อน
ลมมา เย็นนะ
พี่น้องอย่าเข้าใจว่ายาสีฟันเด้อพี่น้อง <laughs> แนวหินด้วยเนี่ย ผักกาดหินบ้านเฮาเนี่ย
สวี
เข้าท่า เข้าท่าสมราคาอยาก เขือเทศสายน้ำผึ้ง
ผัก
แม่นบ่ โลนแล้ว
สีเหลือง นี่หั่นเนาะ
พี่น้อง ยั่วๆ เลย
เอาผักกาดห่อ
กาดห่อ
มันจังบ่เหนียวใช่ แต่ห่อมันแซ่บ
พี่น้องจุ่ม เห็ดเข็มทองพี่น้อง พันพันนั่นพันเลย หอยแมลงภู่
บ่มีแนวจวด
ยังจวด
แนวจวดก่อนกิน จั่งแซ่บ มันตกน้ำ เต็มไหนาบ่ หอยนาบ้านเฮาบ่ออกว่ะ อยากกินแต่หอยนาพี่น้อง
เจ้าหอยเชอรี่เนาะ <laughs> หอยเชอรี่หลาย
หอยโข่งก็ได้ซื้อกิน
หอยนาหายากเทื่อนี่ พี่น้องเอ๋ย ขนาดบักหอยโข่งก็ได้ซื้อกิน สมัยพ่อใหญ่ตุยเป็นเด็กน้อยเลี้ยงควาย ก้อนบุมๆ บิ่มๆ อยู่นำไฮ่นาพี่น้อง
เต็มอยู่เนาะ ไปเก็บนี่หาเลือกเอา ไม่ได้งาม
ฝนตกมาไต่งมๆ อยู่
เดี๋ยวนี้โลเป็นร้อย หอยนา
เป็นราคาหมดเลยเดี๋ยวนี้ทุกอย่าง
ฮ้อน
พี่น้อง ก็สวีใส่อีกก่อน
ฮ้อนทั้งเกิด
คือทรงปลอดโปร่งโล่งสมองดีอยู่
เอาหอยก่อน
จุ่ม
อีกหน่อยนึง
กัด
กินข้าวมาแล้วพี่น้อง ข้าวมาแล้วยังมากิน เลยอิ่ม เห็นเขาเฮ็ดก็อยาก ก็เลยมากิน
ตาไหลเลยพี่น้อง
ต้องกินยามมื้อแลง
วาซาบิขึ้นดัง
บ่หยาบ บ่หยาบ อุ้ย นั่น บ่หยาบ อันนี้เนาะ
แซ่บ
กรุบ
จวดอีกหนึ่งไม้
กินบ่เบิดดอกพี่น้อง หลาย
พี่น้องถามว่ากินบ่หมดดอก
เอามาโชว์ซื่อๆ แต่ว่ากินได้ท่ออิ่มล่ะ คำสุดท้าย กินไป บ่อิ่มกินมันอิ่ม
อิ่มแล้ว
อุ้ยน่ะ
มันรสอีหยังมาบีบแต่ คำสุดท้ายพี่น้อง กินโดนหลาย อันถ่ายยามเว็นเนาะ แดดมันแฮงเลย บัดนี้กล้องฮ้อนแหมพี่น้อง กล้องฮ้อน กล้องฮ้อน โฟกัสบ่ค่อยดีปานใด เฮ็ดยาวก็บ่ค่อยได้ เอาประมาณนี้เนาะพี่น้อง พอดี หอมปากหอมคอเฮา อื้อหือ ครับ กินบ่หมดก็เอาไว้แต่หลังกล้องหลังไมค์เนาะพี่น้อง เฮ็ดกล้องเขาฮ้อนครับพี่น้อง เนาะ
แซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน น้ำเพิ่น เพิ่นบ่กินเด้ ของเพิ่น เพิ่นพกมา
แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ๋ย กินจั่งใดก็แซ่บหมด ว่าแต่หิวเนาะพี่น้อง พี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้เนาะ พ่อใหญ่ตุ้ยก็พาชวนพี่ชวนน้องกินอาหารทะเลเนาะพี่น้อง
เฮ็ดแบบนี้
โดนๆ กินก็แซ่บคือกันเนาะ
เฮ็ดเบิ่ง
มีตึงหอยตึงเห็ด แล้วก็มีตึงปลาหมึกเนาะ ปลาหมึกคาง คางปลาหมึกของเขาเขาจะเป็นกระดูกอ่อนกรอบๆ
ค่ะ
กรอบๆ ดีดีพี่น้อง เอา ขอฝากจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องที่บ่ว่าทางยูทูบหรือว่าเฟซบุ๊กเนาะพี่น้อง สองช่องทางเนาะ ที่ซอยสนับสนุนพ่อใหญ่ตุ้ยลุยอีสานมาตลอดเนาะพี่น้อง ถึงสองช่องทางก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่ให้กำลังใจด้วยดีเสมอมาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้พี่น้อง เอาไว้คลิปหน้าเฮาจั่งมาพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้อง พ่อใหญ่ตุ้ยลาพี่ลาน้องไปก่อน ก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ